ผมชื่อยอด นักเรียนโรงเรียนบ้านนอกคนหนึ่ง ผมมักชอบทำความดีเมื่อมีโอกาส แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับใครบางคนก็ตาม
เราเจอดินสอเอาไปให้ครูดีกว่า เราด้วย เราก็มี
มีนักเรียนเก็บดินสอและยังลบได้เป็นของใครให้มารับที่คุณครูนะคะ
เฮ้ย การบ้านที่กูให้ทำเสร็จหรือเปล่าวะ
เสร็จด้วยตัง
นี่คือสิ่งที่ผมเห็นเป็นประจำทุกเช้า ระหว่างนายดำและเพื่อนซีคนเก่ง
ทั้งหมดตรง ทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องจริยธรรมนะคะ ทุกคนเคยทำความดีกันมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น เคยเก็บกระเป๋าตังค์กันได้ไหมคะ เราควรจะทำยังไงดี
หนูค่ะ
ไอ้ดำละกัน
ซื้อขนมกินครับ
แล้วยอดล่ะว่าไง
เก็บกระเป๋าส่งครูครับ
ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้อสอบกันนะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ทุกครั้งที่มีการสอบ เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเสมอ
คุณครูครับ เขาเขา
นายยอดทำไป
เฮ้ยมึงอยากกินปะวะ
อยาก
เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี นายดำซื้อเสียงชาวบ้านจนได้เป็นนายกอบต.โดยมีนายศักดิ์เพื่อนรักสอบได้มาเป็นปลัดอบต.อีกด้วย และผมก็ทำงานที่แห่งนี้เช่นกัน
โครงการบ้านอะถึงไหนแล้ว
ก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับท่านตอนนี้
เหรอ
ครับผม
แล้วหลังเนี้ยโครงเหล็กอะคานอะเท่าไหร่อะขนาดอะ
อ๋อตอนนี้เราใช้เป็นหน้าสี่ สามจุดสองมิลครับท่าน
หน้าสี่ สามจุดสองมิล
ครับผม
ผมขอหน้าสี่อะแต่ขอเป็นสองมิลลดต้นทุนโครงการเหมือนเดิม
โอ้จะดีเหรอครับท่าน
เนี่ย ลดลงลดลง
คาดว่าปูนจะไม่พอนะครับท่าน
สั่งเพิ่มอีกหน่อยเดียวไม่ต้องเต็ม เพิ่มทรายเข้าไป จะให้ผมเท่าไหร่ สองแสนเหรอ ผมขอห้าแสนได้ไหม
ทั้งนายกดำและปลัดอบต.เพื่อนรัก มักจะร่วมมือกันเพื่อหาช่องทางเอาเงินเข้ากระเป๋าตนเอง
เฮ้ยดำมึงเอางบประมาณ ตามนี้จริงเหรอวะ เออ มันแม่งแม่งว่ะ เออก็ได้ เฮ้ยแต่อย่าลืมกูนะเว้ย
นี่ไงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป
เราไปสมัครกันดีกว่า
มาสมัครงานเหรอคะ รับใบสมัครและไปกรอกทางด้านนู้นนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายกอบตเองนะ หนูใช่คนที่สมัครงานเมื่อเช้าหรือเปล่า คืองานที่หนูสมัครมาสัญญาหนึ่งปี ผมขอค่าน้ำร้อนน้ำชานิดหน่อยสองหมื่นบาทแลกการเข้าทำงาน หนูไม่มีอ่ะ งั้นหักจากเงินเดือนคุณอ่ะ เดือนละหนึ่งพันแล้วกัน ตามนี้นะ ผมบอกคุณคนเดียวนะ
มาเสนอราคาเหรอ
ครับ
ไหนดูหน่อยสิ ขอเป็นสิบห้าล้านละกัน
เออ
ผมสรุปโครงการปีนี้เลยนะครับ คอมพิวเตอร์โรงเรียนอ่ะสองร้อยเครื่องนะ ผมให้บริษัทพี่ชายผม ส่วนสร้างถนนห้ากิโลนะครับ พี่เขยผมเสนอต่ำสุดก็ตามนี้นะ ส่งเงินช่วยเหลือน้ำท่วมนะ เอาเข้าบัญชีผมไว้ก่อน จัดการให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เออท่านครับ ไม่ต้องปรึกษาท่านปลัดก่อนเหรอครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง เพื่อนผม
ครับ
ผมใช้เวลารวบรวมข้อมูลการทุจริตอยู่พักใหญ่ แล้วก็ตัดสินใจยื่นเรื่องร้องเรียน จากนั้นไม่นานศาลก็มีคำสั่งให้นายดำถูกจำคุก และให้นายศักดิ์ออกจากราชการ และเมื่อตำแหน่งว่างลง ผมก็มีโอกาสได้ตอบแทนคุณบ้านเกิดที่ผมรัก หากคุณคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัว สักวันคนที่เดือดร้อนก็คือคุณเอง